วันนี้เวลา 8:51 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 มหาวิทยาลัยมหาสารคาม อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประจำปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 เป็นวันที่ 1 โอกาสนี้ได้พระราชทานปริญญาบัตรแด่พระสงฆ์ผู้สำเร็จการศึกษา และพระราชทานรางวัลพระธาตุนาดูนทองคำแด่พระสงฆ์ผู้ทำประโยชน์ให้มหาวิทยาลัย และมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาเภสัชศาสตร์จำนวน1คน และปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนจำนวน1คน จากนั้นได้พระราชทานรางวัลเชิดชูเกียรตินักวิจัยดีเด่นสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และพระราชทานรางวัลพระธาตุนาดูนทองคำประเภทศิษย์เก่าดีเด่น ประเภทบุคคลดีเด่นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาขาวิชาชีพ และสาขาทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ต่อจากนั้นได้พระราชทานทุนภูมิพลประจำปีการศึกษา 2564 จำนวน 30 ราย และในวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จำนวนทั้งสิ้น 3,761 คน มหาวิทยาลัยมหาสารคามมุ่งขับเคลื่อนและบริหารจัดการในทุกด้านให้สอดคล้องกับแผนการพัฒนาของประเทศและการเปลี่ยนแปลงของโลก เน้นสร้างงานวิจัยและนวัตกรรมให้มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติทั้งด้านอาหารการเกษตรและปศุสัตว์ด้านสังคมและวัฒนธรรมจัดตั้งศูนย์วิจัยเฉพาะทางและศูนย์ความเป็นเลิศทางการวิจัยนอกจากนี้ยังพัฒนาพื้นที่และทรัพยากรของมหาวิทยาลัยให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อเป็นแหล่งฝึกทักษะค้นคว้าวิจัยรองรับหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนด้านการเกษตรและปศุสัตว์พัฒนางานวิจัยด้านการเกษตรให้โดดเด่นและเป็นแหล่งศึกษาดูงานการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในอนาคตอีกด้วย โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนับว่าเป็นผู้มีเกียรติอันน่าภาคภูมิใจเพราะมีวิชาความรู้เป็นสมบัติประจำตนวิชาความรู้ที่ได้รับจากการศึกษาเล่าเรียนนั้นเป็นสิ่งที่สามารถนำไปใช้ทั้งในการทำงานและการดำเนินชีวิตได้แต่ละคนควรนำความรู้ไปใช้ด้วยความรักความพอใจความมุ่งมั่นภาคเพียรความเอาใจใส่รับผิดชอบและวิจารณญาณกล่าวคือต้องมีความรักความพอใจและศรัทธาเชื่อมั่นในงานและในสิ่งที่พิจารณาแล้วว่าเป็นคุณเป็นประโยชน์ ต้องมีความมุ่งมั่นภาคเพียรที่จะปฏิบัติงานนั้นสิ่งนั้นให้สำเร็จลุล่วง ต้องมีความเอาใจใส่รับผิดชอบ มีใจจดจ่อต่อหน้าที่ที่ต้องกระทำ ต้องมีวิจารณญาณหมั่นพิจารณาทบทวนงานที่ทำ รวมทั้งความประพฤติปฏิบัติของตนอยู่เสมอ จะได้นำความรู้มาใช้ในการปรับปรุงพัฒนาให้ดีให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าทำได้ดังนี้ บัณฑิตก็จะสามารถสร้างสรรค์ความสำเร็จในชีวิตและหน้าที่การงาน อันจะส่งผลให้สังคมส่วนรวมเจริญวัฒนาขึ้นได้อย่างยั่งยืน